ทักทายสบายดีพี่น้อง สาวสว่างกลับมาอีกแล้ว ช่วงช่วงบ่ายค่อย
เอามาแม่กันเนาะ
ช่วงบ่ายค่อย
รถจะร้อยจอดรถก็มีอยู่
บ่ายค่อยของวันนั้นอาทิตย์จ้า คุณยายกับเมื่อย คุณยายกับเมื่อยนอน นอนพัก ย่างกะเซ คุณแม่ชีก็คุยโทรศัพท์กับลูกกับเต้าเพิ่นอยู่ <laughs> เหมือนเก่าเช่นเดิมจ้า ลมวีลมวอยมาอีกแล้ว <laughs> พา พามาเบิ่งมันยายมาปลูกอัน ปลูกกระถางหอมไว้ กระถางหอมปีบยอขึ้นแตกแล้ว <laughs> เป็นจั่งใดกันแหน่พี่น้องเอ้ยสำบายดีกันอยู่เนาะ มื้อนี้ก็วันอาทิตย์ก็สิพักผ่อนกัน ช่วงบ่ายแก่แล้วก็ยังยังทรงแดดแดดอยู่ <laughs> ยังทรงแดดแดดอยู่ ช่วงบ่ายแก่ๆจักหน่อยหนึ่งก็ยังมีแดดอยู่ บรรยากาศ เงียบมิดมีพี่น้องเอ้ย อัน วันอาทิตย์กะ กะมิดกะมีอยู่เด้ <laughs> ผู้คนไปไสหมด <laughs> ผู้คนไปไสหมดน้ออยู่เรือนละคนสองคนพี่น้อง อยู่เรือนละคนสองคน อืม อืมไก่น้อย ไก่น้อยคุณยายมันกำลังย่าง ตัวน้อยๆ ตัวน้อยๆมันกำลังย่างพี่น้อง อันนี้ อันนี้ตัวแม่มันน่ะ ตัวน้อยๆมันบ่ทันได้ย่างมาพู้นเด้เห็นเด้ มีสี่ตัว มีสี่ตัวก็เหลือสองตัว ไก่แจ้ยายมูล สองตัวหนึ่งผัดตาย สิแม่นหนูมาคาบกินบ่ฮึ อั่น รึแมวก็บ่จักพี่น้องเอ้ย บัดนี้บ่มีหยังมาคาบมันแล้วบัดนี้ เฮ็ดตาข่าย เฮ็ดตาข่ายอ้อมไว้แล้ว แต่กี้ปล่อยมัน อยู่เรือนละคนสองคนก็มิดมีเนาะพี่น้องเนาะ อยู่เรือนละคนสองคนก็มิดมี <laughs> นี่แหล้วชีวิตประจำวันสาวสว่างก็ได้ ก็ ถ้าเบิ่งอั่นมื้ออื่นนี่ก็สิได้ไปโรงพยาบาลอีกบัดนี้พี่น้อง อั่น หมอนัด หมอนัดตาจื้นนั่น ยาผัดหมด นัดวันที่สิบ ยาผัดหมด บัดนี้ก็สิได้ไปมื้ออื่นนี่แหล้ว ก็สิได้พาตาจื้นไป อั่น ไปโรงพยาบาลนี่ล่ะ มื้ออื่นก็ได้ เตรียมกับข้าวกับน้ำไว้ให้สองคุณยาย แล้วก็สิได้พาอ้ายไปแหล้วมื้ออื่นนี่ ก็ต้องไปเจาะเลือดแต่เช้าหั้นนะ แต่ละมื้อแต่ละวันพี่น้อง เสาร์อาทิตย์ไปเที่ยวไสกันแหน่น้อพี่น้องเรานี่น้อ <laughs> เสาร์อาทิตย์ไปเที่ยวไสแหน่พี่น้องเอ้ย ก็สิหยุดพักผ่อนกันเนาะจ้ะเนาะ
ว่าว่าไทยฟังอยู่
จั่งใดนี่ค่ะเข้าหน้าร้อนแล้วบัดนี้ ออกไปนั่นไปนี่ก็แฮ่งยากละบัดนี้ คันเข้าหน้าร้อน ช่วงนี้ก็ยังมี ยังมีอากาศเย็นเย็นหนาวหนาวอยู่
มักนั่น
เมื่อวานนี้โชคหมานกันบ่น้อ คุณยายมูลก็ฝัน ฝันนั่นเด็กน้อยเอาเงินมาให้อยู่ <laughs> เลาบ่ซื้อเลขจักเทื่อ ก็เลยบ่ได้ซื้อ ก็ซั้นก็สิได้อยู่ดอก สองตัว เลขสองตัว สองตัวบน เอาซั้นล่ะเนาะพี่น้อง สาวสว่างก็บ่ได้มีหยังดอกก็คิดฮอดคิดถึงนี่ล่ะ ช่วงบ่าย บ่าย บ่ายบ่ายของวันนั้นอาทิตย์นี่ล่ะ หลังจากอั่นพาคุณยายมาแต่อั่นศูนย์ฟอกไตแล้วก็หาข้าวหาน้ำสู่เลากิน เลาก็พักผ่อนเนาะจ้ะเนาะ สาวสว่างก็อั่นขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ที่เข้ามารับชมมื้อนี้ก็ได้ เป็นกำลังใจให้กัน เป็นสิ่งที่ดีเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็สำบายดีจ้า
เทวดาขายเพิ่นเด้